สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับผมทำได้ง่ายๆเลยใช้เพียงแค่ลิงก์ไลฟ์สดของเรานะครับก็ช่วยในการเปิดฟีดของคนไทยนะครับผมให้มีลูกค้านะครับผมเข้ามาดูเราเรื่อยๆนะก็เป็นวิธีที่ง่ายนะผมแล้วก็ตอนนี้มีพ่อค้าแม่ค้า TikTok นะครับผมที่โดนปิดการมองเห็นอยู่ก็ใช้บริการนี้เพื่อช่วยในการเปิดการมองเห็นได้นะผมแล้วก็ราคาที่จะถูกมากๆเลยนะผมก็อันดับแรกเราไปในส่วนของ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยผมเว็บที่ผมจะมาแนะนำวันนี้คือ KMM นะครับแล้วก็ _TH นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับก็จะขึ้นมาอันดับที่ 1 แบบนี้นะครับเราทำการคลิกเข้าไปเลย สามารถทำได้ทั้งมือถือนะครับผมแล้วก็ PC เลยนะ ในส่วนของตรงนี้นะผมเว็บก็จะเขียนว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับผมสั่งงานได้ 24 ชั่วโมงเลยผมระบบอัตโนมัตินะครับก็ทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube IG นะครับผมต่างๆครบถ้วนนะ ในส่วนของชื่อผู้ใช้ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีนะครับผมเราสามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูก2ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะสมัครไม่ได้เพราะว่าลืมติ๊กถูกตรงนี้นะผมอันนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับผม หลังจากสมัครเสร็จแล้วเราทำการเข้าสู่ระบบกันเลยครับ ตัวหน้าเว็บไซต์เป็นอย่างนี้นะครับผมก็ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะผมจะเอาไลฟ์สดนี้นะของใครไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวเอามาทดลองดูเนาะ ทีนี้นะผมหมวดหมู่นะครับเราเลือกไปเลยนะผมที่ ด้านล่างนะครับผมก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผมนี่จะเจอหัวข้อของ TikTok แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของเพิ่มคนดูสตรีมสด TikTok ตรงนี้นะครับ เลือกไปเลยแล้วก็เราเลือกคนชมได้ผมอันนี้คือรับชม30นาทีก็คือคนดูจะดูเราอยู่30นาทีนะครับผมแล้วก็60นาทีนะครับเราก็เลือกได้เลยเราต้องการแบบไหนนะครับก็จะมาทดลองให้30นาทีพอนะครับ แล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมก่อนทำการสั่งซื้อนะ ในส่วนของตรงลิงก์นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเราไปในส่วนของ TikTok นะผมสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็แชร์ลิงก์ TikTok ผมคัดลอกลิงก์มาเลยนะครับ ตอนนี้มีคนดูอยู่4คนเองนะผมเดี๋ยวเราปั๊มให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับวางลิงก์ลงไปเลยก็ขั้นต่ำอยู่ที่100นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 100,000 คนดูเลยนะทุกคน ใส่ไปเลยผม100ค่าบริการเพียงแค่150 บาทเองนะผมถือว่าคุ้มค่ามากๆกับการที่เราได้เปิดการมองเห็นนะครับตรงนี้นะ เปิดการมองเห็นของคนไทยแน่นอนนะครับผม 100% เลย ทีนี้ทำการกดสั่งซื้อเลยนะครับเวลาเฉลี่ยนี้ไม่ต้องสนใจนะครับผมก็เป็น ในกรณีที่มีปัญหานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำการสั่งซื้อเลย เรียบร้อยผมระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมทีนี้เราก็รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถดูตรงประวัติการสั่งซื้อของเราได้นะผมว่ายอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ นี่ผมเราสามารถกดยกเลิกได้นะครับผมถ้าเราไม่ต้องการนะ ตรงนี้ก็คือสถานะคือรอดำเนินการอยู่นะครับผมที่เหลืออยู่คือ100คนดูนะครับก็รอไปก่อนเนาะก็ผมจะมาแนะนำเว็บคร่าวๆให้แล้วกันเนาะสำหรับเว็บไซต์นี้ เพราะเห็นมีหลายคนชอบถามว่าไอ้ระบบเนี้ยทำงานยังไงแนะนำเพื่อนคืออะไรอย่างเงี้ยผมก็มาแนะนำให้เลยแล้วกัน ก็ไอ้ระบบแนะนำเพื่อนเนี่ยก็คือเราจะเป็นคล้ายๆนายหน้านะครับผมก็คือเอาลิงก์เนี้ย copy ลิงก์ของคุณเนี่ย เอาไปให้คนอื่นสมัครต่อจากลิงก์เราผมเราก็จะได้ค่านายหน้านะครับผม 5% นะครับผมจากการที่เพื่อนๆเนี่ยมาใช้ซื้อบริการต่างๆในเว็บไซต์ของตัวนี้นะผมก็คือเหมือนหารายได้พิเศษเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คำถามที่พบบ่อยตรงนี้ก็คือเขาจะแจ้งรายละเอียดนะครับผมว่าสถานะบางส่วนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยผมยอดไลค์ไม่ขึ้นทำไมไม่ขึ้นก็จะมีเขียนบอกหมดเลยแล้วแค่กดดูนะครับผมประมาณนี้เนาะ ตรงตัวช่วยเหลือนี่ก็คือเวลาเรามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นหรือว่ายอดขึ้นช้าก็เรื่องอะไรเราก็พิมพ์แจ้งไปผมพิมพ์ข้อความให้นี่อีกทีนะครับผมหรือไม่ก็สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้ผมก็จะเป็น LINE แอดที่มีแอดมินคอยตอบให้บริการอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ขอดูประวัติการสั่งซื้อนะครับรอดำเนินการอยู่ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับผมว่าขึ้นแล้วหรือยังนะ เดี๋ยวผมขอรีหน่อยนะครับ เมื่อกี้มี4คนนะทุกคน
ไปติดตามก้อนเดียวก็ได้แต่ถ้าทำให้ 3
นี่ครับผมขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาที่ 15คนแล้วเอ้าผมกดผิด
มาก
ขึ้นมาที่19นะขึ้นมาที่21แล้วนะครับผมคนดูก็จะขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีเริ่มมีคนคอมเมนต์แล้วเนาะเพราะว่ามันเปิดการมองเห็นไทยนะครับผมอันนี้ก็คือดีมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่แบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบนี้นะครับผมเปิดฟีดคนไทยนะ
ถ้า ถ้าสมมติว่าข้าง
เนี่ยผมมันก็จะเด้งขึ้นตามที่จำนวนเราสั่งซื้อเลยนะครับผม100คนเนาะ
นะแต่ละก้อน100 กรัม
ขึ้นมาที่42แล้วนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นเร็วมากๆเลยนะกดสั่งซื้อปุ๊บก็คือขึ้นปั๊บเลยนะทุกคน
สวัสดีที่ฟีเจอร์เลย แต่
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นระบบใหม่นะผมแล้วก็ดีมากๆแล้วก็ราคาที่จะแบบถูกมากนะคน
ได้ 2ก้อนนะทุกคนได้2ก้อน
แล้วก็วิธีการเติมเงินนะครับผมอันนี้จะมาสอนเลยแล้วกันคลิปนี้เนาะเพราะว่าผมไม่อยากตอบใต้คอมเมนต์แล้วมีคนถามมาบ่อยเหลือเกิน ช่องทางการชำระเงินนะครับผมก็จะมีทั้งหมด4ช่องทางผมเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อังเปา Wallet แล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราคลิกไปแล้วนะครับผมแบบนี้นะมันก็จะมีคำแนะนำนะผมวิธีการเติมเงินให้เราบอกอยู่แบบนี้นะผมแล้วก็อ่านแล้วก็ทำการเติมเงินได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับการเติมเงินนะครับ
ตั้ง10ก้อน
เราไปดูกันครับ
คือแบบว่า
นี่ครับผมขึ้นมา98แล้วผม
ก็คือ100 กรัมนะ
เนี่ยผมมันก็เป็นวิธีการเพิ่มคนดู TikTok ง่ายๆผมแล้วก็ช่วยในการดันฟีดขึ้นมาด้วยนะครับก็คลิปนี้นะผมมาแนะนำวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับผมง่ายๆนะครับผมไม่ยากเลย ด้วยการที่เอาลิงก์ของเราไปสั่งซื้อเท่านั้นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัว TikTok ของเราเลยนะครับ ก็
ใช้ได้ 3-4 ปีเลย
มันดีจริงๆนะทุกคนผมก็อยากเอามาแนะนำทุกคนนะครับ
ใช้อยู่คนเดียว ที่ว่าใช้ได้ 3-4 ปีใช่
ก็สำหรับนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนใครมีปัญหาตรงไหนนะครับผมหรือว่าอยากสอบถามตรงไหนเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้อยากให้ผมซื้อบริการอื่นๆให้ดู ไม่ว่าจะเป็นพวก TikTok YouTube IG อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ
100 กรัมก็จะได้
แล้วก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมสำหรับนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ